สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะพูดตามตรงเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้เนี่ยจะมาขายโปเกมอนอย่างตัวของ Shiny Mega Cernite โดยเฉพาะเลยสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับอ่ะถ้าพร้อมที่จะโดนขายแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยละกันเพื่อให้ช่องของเราเนี่ยไปถึง สองหมื่น sub ภายในปีนี้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับว่าทำไมเคียต้องเปิดตัวละครตัวนี้หรือว่าต้องซื้อตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผม
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Beto นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
สำหรับตัวของ Shiny Mega Cernite นะครับนะปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเลยละกันเนาะตัวนี้เนี่ยมีปล่อยขายอยู่นะครับผมในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับเราจะได้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสี่ดาวมาหนึ่งตัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ก็ได้ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปซื้อโปเกมอนตัวนี้หรือว่าจะรอเปิด Blitzwall หรือ Red Door อะไรก็แล้วแต่เนาะให้ฟังคลิปนี้เนี่ยให้จบกันก่อนละกันนะครับว่าทำไมที่ควรจะต้องมีตัวของ Shiny Mega Cernite หลังจากที่พี่ได้ลองปั้นแล้วก็ลองนำมาใช้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยละกันนะฮะเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของ Shiny Mega Cernite กันคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับโดยโปเกมอนตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่เป็นตัวของสาย control ที่ยอดเยี่ยมมากและมี damage ที่ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะเป็นโปเกมอนที่จะเป็นสองสายนะครับนั่นก็คือตัวของสายพลังจิตและตัวของประเภท fairy นะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นได้ทั้งตัว damage dealer ภายในทีม และเป็นโปเกมอนสาย control ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งมีข้อดีเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรู buff boost พลังโจมตีให้กับทีม ทำ damage เลือดไหล ยั่วยวนฝั่งตรงข้ามได้จาก skill Charm ของเขาและ ultimate skill ที่จะสร้าง damage แก่ศัตรูเป็นหมู่ทำให้เลือดไหล และก็จะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยติดยั่วยวนตีกันเองนะครับ บอกเลยว่าเลือดไหลเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมาก และยังมี passive อื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมาย ที่จะทำให้โปเกมอนตัวนี้สร้าง ซี ซี ให้กับอีกฝ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลย และถ้าหากว่าตัวละครตัวนี้ขึ้นถึง แปด ดาวยังมีพวกตายกงตายเกิดให้อีกด้วยเช่นกันนะครับ ความสามารถเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมาก โดยตัวละครที่พี่นำมาใช้เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังเป็นเพียงแค่สี่ดาวอยู่เท่านั้นนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่มีพลังน้อยที่สุดภายในทีมเลยณปัจจุบัน ซึ่งตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ก็คือ ซี พี ของตัวละครของเขานะ ในขณะที่โปเกมอนตัวอื่นๆเนี่ยก็คือ สองแสนสี่ สองแสนสอง แสนแปด นะฮะ หรือ สามแสนสี่ จากตัวของเมกาเทนซี่แล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของโปเกมอนที่พี่ยังไม่ได้เอาตัวของ Shiny Mega Cernite เข้าในทีมเนี่ยจะใช้เป็นมาชาโดนะครับที่เป็นตัวละคร สิบ ดาวอยู่ในทีม ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เปลี่ยนมาชาโดออก และใช้ตัวของ Shiny Mega Cernite มาแทนเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเปลี่ยนขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างกันเลยละกันว่าอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปจากตรงนี้เนาะ อันดับแรกเลยนะครับ การที่พี่เนี่ยมี Shiny Mega Cernite เข้ามาในทีม หนึ่ง สามารถทำให้ตัวของหมาดาบนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าตัวของหมาดาบนั้นเขาจะเป็นโปเกมอนที่มีการแจกจ่ายสถานะเลือดไหล แก่ศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลย อย่างต่ำก็คือ ห้า ตัวต่อ turn นะครับ ซึ่งตัวของ Shiny Mega Cernite เองเนี่ยเขายังมีความสามารถในเรื่องของการทำให้ตัวของสถานะเลือดไหลเนี่ยมีความสามารถที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากตัวเขาเองแล้วนะครับที่จะใช้ skill ที่สองเรียกตัวของเมกาเอรารูโดออกมา และมี passive ที่ทำให้เอรารูโดเนี่ยเตะเลือดไหลได้ทีละตัวแล้วเนี่ยยังทำให้ตัวของหมาดาบนั้นมีประสิทธิภาพในการใช้งานเลือดไหลมากยิ่งขึ้นด้วยบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งแรกนะครับผมที่เราจะให้ดู ต่อมานะครับสิ่งที่สองที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของการเปลี่ยนทีมของพี่เนี่ยค่อนข้างมีผลมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการเล่นตัวของ Adventure Row ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Adventure Row ของพี่นั้นนะครับยังไม่ได้อยู่ด่าน สองร้อยเก้าสิบห้า นะ จะอยู่เพียงแค่ด่านที่ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้น และเล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่าน damage ขาดทำ damage ไม่พอโดนมอนตีแรงมาก ไม่ผ่านสักทีนะครับ แต่พอตัวของ Shiny Mega Cernite มาเนี่ยมันสามารถพาผ่านมาได้ ตั้งแต่ด่าน สองร้อยยี่สิบ มาจนถึงด่าน สองร้อยเก้าสิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับทำให้อันดับในการไต่ตัวของไอ Adventure Row เนี่ยของพี่ขึ้นมาอยู่ในอันดับ สาม แล้ว จากปกติเนี่ยก็คืออยู่อันดับ อันดับนี้เลยนะฮะอันดับที่สิบเอ็ดเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็คืออยู่แค่สองร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่ากระโดดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเพียงแค่ตัวละครสี่ดาวอันนี้ก็คือย้ำไปก่อนนะว่าตัวละครเนี่ยตอนนี้ก็คือสี่ดาวเท่านั้นนะครับอย่างที่เห็นเลยเนาะยังไม่ได้ขึ้นแปดดาวแล้วก็สิบเอ็ดดาวเลยนะอันนี้แค่สี่ดาวนะครับ ต่อมาจุดเปลี่ยนจุดที่สามเลยก็คือการลงเล่นคอนเทนต์ Arena เนี่ยทำหน้าที่ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยว่ายืน top สิบได้ค่อนข้างยากโดนตีแตกค่อนข้างบ่อยมีปัญหาในเรื่องของการเล่นค่อนข้างเยอะแต่พอได้ตัวของ Shiny Mega Sir Knight มาทำให้ตัวของ ไอ ดี พี่เนี่ยสามารถเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆถึงแม้ว่าโอเคเราอาจจะลองตีอันดับ หนึ่งถึงสี่ หรือ ห้า แล้วเนี่ยอาจจะไม่ชนะนะครับแต่จะเห็นได้เลยว่ามีคนอื่นที่เขาเข้ามาตีเราเขาแพ้แบบยับยับแบบรัวๆเลยนะครับอันนี้ก็คือที่เขามาตีแล้วอันนี้ก็คือที่พี่ไปตีนะครับคนอื่นซึ่งพลังของเราเนี่ยจะอยู่แค่แสนสองเท่านั้นนะครับแต่คนอื่นที่มาตีเราเนี่ยเอาโอเคทีมนี้เนี่ยอาจจะเก้าแสนแต่ด้วยความที่ว่าทีมเขาเก้าแสนก็จริงแต่เขามีตัวเก่งอย่างตัวของเมกามิวทูวายอยู่ภายในปาร์ตี้ด้วย แต่ว่าทีมของเราเนี่ยก็ยังสามารถป้องกันได้แบบไร้ที่ติเลยก็คือไม่แพ้เลยนะครับแต่เราจะแพ้ทีมที่แบบพลังห่างกันเยอะมากๆอย่างพวกอันดับ หนึ่งถึงสี่ นะครับที่มีพลังสองล้านล้านแปดล้านเจ็ดหรือล้านแปดนะครับแต่ว่าอันดับใกล้เคียงกันเนี่ยก็คือสามารถสู้ได้แบบสบายๆเลยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเล่น พี วี พี เพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็นคอนเทนต์ในเรื่องของการเล่น พี วี พี และ Arena แล้วหรือว่าการเล่น พี วี อี อย่าง Adventure Roll ที่มันจะได้ตัวของเหรียญนะครับเหรียญตัวนี้แหละไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีทองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับจะเอาไปยืนในคอนเทนต์อื่นๆอย่างตัวของ Indigo เองก็ต้องบอกเลยนะว่า Indigo เนี่ยหนึ่งหนึ่งอ่ะเก่งมากนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่หนึ่งหนึ่งเก่งมากเนื่องจากว่าเขาจะมีความสามารถที่เรียกเอรารูโดออกมาใช่ไหมอ่ะเรียกเอรารูโดออกมาแล้วก็ช่วยโจมตีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวของรอบ Fortify น่าจะได้ดูได้ไหมไม่แน่ใจว่าทีมนี้เนี่ย Shiny Mega Sir Knight จะได้ออกหรือเปล่านะรอบ Fortify นะครับอ่ะอาจจะต้องดูสักสักด่านละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมของทากิยูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูของทีมทากิยูหน่อยละกันนะครับสู้กับตัวของ Lollipop อันนี้เนี่ยเขาจะมีตัวของ Shiny Mega Sir Knight อยู่แต่อาจจะแพ้นะครับอ่ะอาจจะแพ้ฝั่งตรงข้ามเพราะฝั่งตรงข้ามอาจจะเก่งกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่รอบนี้ไหมอ่ะไม่ใช่เนาะเดี๋ยวขอขอดูก่อนละกันนะว่าเป็นรอบไหนนะฮะ พี่ขอดูแป๊บหนึ่งละกันนะครับอ่าของทากิยูใช่ไหมตะกี้นะฮะน่าจะอยู่ในรอบตรง A ตรงกลางหรือเปล่า อ่ะน่าจะรอบนี้เนาะอ่ะน่าจะรอบนี้นะครับที่เขาสู้กับทีมขวางขวานะครับผมซึ่งขวางขวาเนี่ยหมาดาบก็รู้อยู่เอ้ยหมาโลก็รู้อยู่ว่ามันค่อนข้างเก่งมากนะฮะเดี๋ยวขอดูกันหน่อยละกันว่าตัวของ Shiny Mega Sir Knight เนี่ยมันไม่มีปัญหาตรงไหนมันไปแพ้ตัวละครตัวไหนนะครับมันถึงแบบไม่ได้เข้ารอบแต่คิดว่าน่าจะโดนหมาเนี่ย ulti ตายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าหมาโล่เนี่ยคือมันเก่งหนึ่งจริงอันนี้ก็ต้องยอมรับในเรื่องของความสามารถนะครับแล้วก็พลังของเขาเนี่ยค่อนข้างห่างกันค่อนข้างเยอะด้วยเนาะอ่ะแต่ให้ดูประมาณหนึ่งนะครับว่ามันไปเป็นปัญหาที่ตรงไหนเนาะ อ่ะคู่แรกนะครับเจ็ดทับสิบนะแปดทับสิบเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็คงจะแพ้เลือดนะครับผมเลือดใครน้อยกว่าก็คือแพ้เพราะว่าตีหมาโล่ไม่เข้าอยู่แล้ว นะฮะอ่ะก็คือจบนะฮะตรงนี้ไปนะฮะที่สองนะครับฟาดหมาโล่ไปนะครับผมติดโทนติดเลือดไหลนะฮะอ่ะติดโทนติดเลือดไหลมานะครับเรียกเมกาเอราดูโดมาเตะเห็นไหมเลือดไหลก็คือลดแรงมากนะฮะ อันเนี้ยก็คือจะเป็นปัญหาที่คือแม้แต่ตัวแท้งเนี่ยที่ถึกขนาดนี้ยังยืนรับเนี่ยไม่ค่อยจะไหวเลยนะครับถ้าเขาใส่แอปเปิลมาเด้งเลือดหน่อยเดี๋ยวบอกเลยว่าชนะง่ายๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่แอปเปิลมามันก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยคือเสียเลือดไปจนตายเนาะด้วยความที่ว่าหมาโล่เนี่ยเขามีอมตะอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่มันก็เลยทำให้แพ้ไปนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการหนึ่งหนึ่งนะอ่ะตัวละครก็คือพลังห่างกันเยอะด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับให้ดูพลังกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นหนึ่งหนึ่งเนาะอ่ะตัวนี้เนี่ยสองแสนสามนะอ่ะสองแสนห้านะครับกับมาโล่ของฝั่งนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามแสนกว่านะครับห่างกันอยู่ ห้าหมื่น เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับที่เหลือเองเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงคอนเทนต์อื่นๆแล้วกันนะครับในคอนเทนต์ arena เนี่ยก็คือเก่งมาก cross server ก็สามารถนำมาแบกได้ก็ตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ในอันดับระดับ King rank สิบเก้านะครับผมในขณะที่คนอื่นเนี่ยแต้มสามล้านสองล้านหก สองล้านนะครับเราเนี่ยแต้มหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับมายืนตรงนี้ได้ก็คือสบายๆละถือว่าทีมเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย Global Mall เนี่ยอาจจะได้เล่นในตอนหลังละกันเนาะรอมันเปิดในรอบที่สองละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเนี่ยที่จะมาขายตัวของ Shiny Sir Knight นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในการ ต่อสู้กับสองทีมหน่อยละกันเนาะที่เขามาตีพี่ละกันเนาะที่มีพลังใกล้เคียงกันนะครับอย่างตัวของแพลตินัมเนี่ย ตี้เขาเนี่ยหนึ่งล้านสี่นะครับดูว่า Shiny Mega Sir Knight เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยในคลิปนี้นะฮะนี่ในการต่อสู้ครั้งนี้เลยเนาะ เปิด effect skill นะฮะนี่มีไพมอนการ์ดอนอยู่ด้วยนะครับฝั่งเขามีไพมอนการ์ดอนอยู่ด้วยนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตึงนะครับนี่ตอนแรกก็อาจจะยืนอยู่ธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอหมาเนี่ยเริ่มแจกดาบเริ่มแจกความสดใสติดเลือดไหลเนี่ยก็คือเริ่มเริ่มถึงความชิบหายมาแล้วนะฮะฝั่งตรงข้ามเนี่ยบอกเลยว่ามัน combo กับ passive Shiny Sir Knight ที่ทำให้เลือดไหลเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วมันจะค่อยๆเลือดไหลลงไปลงไปลงไปทำให้ตายได้แบบไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำเนาะ อ่ะฝั่งนู้นก็เอาดาร์กไลน์นะครับมาหลับมาซีซีนะครับผมแต่ damage อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ในคอสมาก็ยิงมานะฮะก่อนหนึ่งรอบที่ตัวของเดียนซี่นะครับเดียนซี่เราเนี่ยแทบจะเป็นเป้าล่อของศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะอืม ทางนี้โดนแข็งไปนะฮะอ่ะกวางก็ ulti มาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ให้ดูตรงนี้นานหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูสักสองทีมแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะฮะมิวก็ ulti ไปรอบนึงนะฮะมิวออริจินที่แปลงร่างเป็นมิวก็อันนี้ก็คือไม่โดนนะติดตาบอดนะฮะ หมาโลก ulti ไปอีกรอบนึงนะครับอ่ะมีการทำ damage แต่ว่าไปลงที่เนคอสมาเนาะอาจจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับแต่ไปโดนตัวอื่นในแถวหน้าเนี่ยก็ยังสร้าง damage ได้อยู่ประมาณนึงเนาะ อ่ะ เซอร์ไนท์เราเนี่ยยังติด stun อยู่นะครับยังไม่ทันได้เล่นเลยนะแต่ได้เห็นได้ว่าเนี่ยหมาดาบมันแจกดาบไปเนี่ยคือมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยค่อยๆเลือดลดเรื่อยๆนะบางตัวเนี่ยเลือดครึ่งหลอดแล้วนะครับเออบางตัวเลือดครึ่งหลอดแล้วนะฮะเนี่ยกาดอนเนี่ยตัวของเนคอสมาเนี่ยยิงแทบไม่เข้าเลยนะบอกเลยว่ายิงแทบไม่เข้าเลยนะครับผม นี่อ่ะกาดอนตีมานะเดี๋ยวรอถึง turn เราเนี่ยหมาดาบก็ปาดดาบไปอีกหนึ่งรอบนะครับผม เซอร์ไนท์เนี่ยน่าจะถึงรอบที่ได้เล่นแล้วนะ คิดว่าหลังจากรอบนี้น่าจะได้เล่นแล้วนะฮะ มีออริจิน ulti ไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมรอบนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะตัวไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะสี่แสนกว่านะฮะอ่ะเดียนซี่ก็กางโล่ให้เพื่อนนะครับแล้วก็คอยฮิวกลับขึ้นมาเนาะยิงกาดอนไม่ค่อยจะเข้านะกาดอนนี่คือถึกมากนะฮะ อ่ะดาร์กไลตีมานะครับฝั่งนู้นก็ถึง turn เขาประมาณสามตัวเนาะโดนตีตีไปเยอะนะฮะช่วงแรกไม่ค่อยได้เล่นเลย นะฮะอ่ะทีนี้ถึงเวลาหมาดาบแล้วฮะตายครับหมาดาบตายก่อนไม่ทันได้เล่นนะฮะนี่เซอร์ไนท์นะฮะ ulti เข้าไปนะครับผมช็อตนี้บึ้มเข้าไปหนึ่งทีนะ เจ็ดแสนกว่านะครับติด charm กันทั่วหน้าติดมึนติดอะไรเนี่ยกันทั่วหน้าเลยนะฮะ เนี่ยเซอร์ไนท์เนี่ยได้รับ buff จากตัวของเดียนซี่ด้วยนะครับเนื่องจากว่า damage เขาค่อนข้างแรงนะทำให้ได้โล่เดียนซี่ heal ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลือดมาเต็มหลอดเรียกเอลาดูโดขึ้นมาเตะ follow up ตัวของกาดอนเนี่ยเลือดมิดหลอดนะครับตอนนี้เนี่ยกาดอนเนี่ยเลือดมิดหลอดไปแล้วนะจากการโดนเตะที่เอลาดูโดตะเกียเห็นไหมติดเลือดไหลติด charm กาดอนเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อยได้เล่นแล้ว อ่าเพราะว่าจะตีฝั่งตรงข้ามรัวๆนะครับผมนี่ ติด overheat แล้วนะฮะตอนนี้ก็ต้องรอให้เลือดอีกหลอดหนึ่งของเขาหมดนะครับเป็นเลือดสีส้ม เนคอสมายังตีไม่ค่อยจะเข้าเลยไหมตีเขาแค่สี่แสนเองนะไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะแล้วก็ที่เหลือค่อยๆเลือดไหลตายไปเรื่อยๆนะ เลือดไหลตายไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยนกวายก็เกือบถึงเวลาที่จะบินละ เนี่ยเห็นไหมขนาดหมาดาบเนี่ยยังยืนได้ไม่ขนาดนี้เลยนะแต่ตัวของเซอร์ไนท์เนี่ยคือยืนได้ขนาดเนี้ยก็ต้องลองคิดดูว่ามันมันถึกขนาดไหนอ่ะมันยืนแล้วมันอึดขนาดไหนอ่ะ เออ หมาดาบยังยืนไม่ได้เลยนะเนี่ยเจอไพมอนกาดอนเข้าไปเนี่ยแต่เซอร์ไนท์คือทำได้อ่ะยืนชิวอะ ยืนชิวแจกจ่ายซีซีติด charm แบบรัวๆแล้วก็ตายไปอะโดนสะกิดแบบฟาดบึ๊บเดียวก็คือตายเลยนี่แค่สี่ดาวเองนะ แล้วลองคิดสภาพว่าเอ้ยถ้าเราทำขึ้นมาเป็นแปดดาวล่ะทำขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดดาวล่ะเอ้ยมันจะเวอร์ขนาดไหนใช่ไหมอ่ะแล้วยิ่งถ้ามีแบบเติมอาวุธประจำตัวไปด้วยเนี่ยบอกเลยว่าโหดนะตัวนี้เนี่ยคือพี่พลาดมากเลยที่ตอนแรกเนี่ยพี่ไม่ได้เปิดมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เจอเนี่ยก็คือแม่งน่ารำคาญมากละ น่ารำคาญมากแบบน่ารำคาญมากจริงๆเวลาแบบเราไปเจอเราไปตีทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดน charm โดนอะไรค่อนข้างรัวมากมาโลโดนเตะทีเดียวก็คือตายไปเลยนะครับไอ้เก้าแสนเนี่ยพี่อาจจะไม่ดูแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะไปดูอีกทีนึงก็คือทีมที่พี่ตีก่อนหน้านี้แล้วกันเนาะทีมนี้เนี่ยจะได้เห็นกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเวลามัน combo กับหมาดาบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะไปดูเลยเนาะฝั่งเขาเนี่ยตัวละครก็คือเก่งหลายตัวนะของเขาก็มีนะครับผมตัวของเซอร์ไนท์ด้วยเช่นกันแต่ด้วยความที่ว่าเราเล่นเป็นทีม fairy อ่ะทีม fairy หมาดาบซึ่ง key หลักของทีม fairy เนี่ยจะเป็นตัวของหมาดาบที่จะเอาไว้เปิด combo fairy เห็นไหมเตะทีเดียวหมาโลคือตายไปเลยนะ follow up จากตัวของเอลาลูโดอะ หมาโลคือตายไปเลยอ่ะเออถ้าใครดูไม่ทันตะเกียให้ย้อนดูอีกทีแล้วกันนะคือแบบตัวระเบิดภายในแบบ turn เดียวอ่ะอ่ะ turn เดียวจริงๆอ่ะเนี่ยตีไปแค่ยังไม่ถึงสอง turn ฝั่งเขาคือแม่งหายไปแล้วสามตัว combo กับดาบของหมาดาบอะแต่ฝั่งเนี้ยก็ต้องพูดตามตรงว่าฝั่งขวาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะในคอสมาเขาโหดมากนะครับตอนหลังเนี่ยถึงแม้ว่าฝั่งนู้นเนี่ยระเบิดไปหมดแล้วห้าตัวหก วี เอส หนึ่งนะผมจะบอกเลยว่าเกมเนี้ยจะเป็นการเล่นแบบอ่ะไม่ใช่หกหรอกห้า วี เอส หนึ่งละกันเพราะว่าเดี๋ยวมิวฝั่งเราเนี่ยก็คือจะตายไปเร็วมากมันก็จะเหลือห้า วี เอส หนึ่งหลังจากเนี้ยอีกทีหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยเดคอสมามันยังรับอยู่แล้วก็เดี๋ยวตัวของเซอร์ไนท์เนี่ยจะตายไปทีหลังเนาะ อืมเดี๋ยวคอยดูเอาละกันนะฮะ เนี่ยบอกเลยว่าโหดจริงนะฮะ combo คู่กับดาบของหมาดาบเนี่ยโอ้โหแบบแทบจะระเบิดยกตี้อ่ะ เนี่ยแทบจะระเบิดยกตี้ได้เลยอ่ะ ulti ไปอีกทีนึงก็คือเซอร์ไลท์ด้านหลังที่เขายืนอยู่อีกตัวเนี่ยก็คือตายไปเลยนะฮะ โบกเขาให้นะครับผม เจ้าแห่งน้ำจริงๆฮะตัวละครตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมโดนดาบของหมาดาบปาดไปตะกี้ก็คือตายนะครับตายเลยจริงฮะแต่ด้วยความที่ว่าในคอสมาเขาเนี่ยปั้นมาเยอะมากคือปั้นมาแรงมากฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยในคอสมาเนี่ยเกือบจะพลิกเกมมาได้นะอันนี้คือในคอสมาสิบสองดาวนะครับแต่จะให้ดูสองตี้ที่เราที่เขามาตีเราตะกี้ด้วยแล้วกันนะว่าตี้ของแต่ละคนเนี่ยคือเขาใช้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับแล้วแบบกี่ดาวนะฮะตายแล้วเกิดใหม่นะครับโดนดาบปาดเข้าไปในคอสมาตายนะ เออบอกเลยว่าสองตัวนี้ combo กันโหดใครที่อยากจะเล่นทีม fairy อยากจะเล่นทีมหมาดาบเนี่ยบอกเลยว่าเก็บไว้ ซื้อไว้เลยนะฮะ สุดๆเลยแล้วราคาเนี่ยค่อนข้างถูกมากเลยนะอ่ะดูทีมของเขานะฮะ แพลตินัมตะกี้นะฮะหนึ่งล้านสี่แสนนกไวสิบสองดาวนะฮะการ์ดอนสิบเอ็ดดาวนะเดคอสมาสิบสองดาวนะครับทุกตัวสิบสองดาวสิบสองดาวสิบดาวหมดเลยนะฮะไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอนะทีมเขาเนี่ยก็คือทุกอย่างก็คือดีหมดพลังสูงกว่าด้วยแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะฮะ ทีมตะกี้อันดับสิบนะฮะนี่ในคอสมาสิบสองดาวนะครับหมาดาบที่โดนไปทีเดียวเนี่ยก็คือเก้าดาวนะไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกสี่ดาวเหมือนที่ผมใช้นะเก้าดาวนะคูป้าสิบสองดาวเดนซี่สิบสองดาวตัวของเซอร์ไนเขาก็แปดดาวด้วยแต่ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้มีหมาดาบเหมือนเราเขาไม่ได้เอามา combo เหมือนเรามิวเองก็กำลังจะขึ้นแปดดาวแต่มิวก็คือหายไปเร็วมากเหมือนกันมันเลยทำให้การเล่นในรอบนี้เนี่ยหมาดาบ combo กับ Shiny เซอร์ไนก็คือหายนะชั้นดีเลยนะครับ เลือดไหลโคตรหนัก อันเนี้ยคือหนัก แบบหนักของจริงเลย อันนี้ก็คือขายให้เพื่อนๆเลยละกันนะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยว่า ราคาเริ่มต้นแค่เฉพาะตัวโปเกมอนอย่างเดียว หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้อุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมให้กับตัวละครมันด้วย ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ Special Attack ทำให้ตีแรงขึ้น Control Rate ทำให้ติดสถานะได้ง่ายขึ้น ซึ่งเดียนซี่เนี่ย อ่า ไม่ใช่เดียนซี่โทษที ตัวของเซอร์ไนท์เนี่ยจะมี สอง สถานะใช่ไหม Charm นะครับทำให้ตีฝั่งตัวเอง ถ้าหากว่าไม่มีใครแล้วก็ตีฝั่งเรานั่นแหละนะครับ อีกอันนึงสับสนนะครับตีมั่วนะครับ อันนี้ก็ออก skill ไม่ได้เนาะ อ่ะก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ทั้งหมด สอง อัน มีตัวของ skill ลง skill หนาม damage แรงขึ้นนะครับผม ก็จะทำให้ตัวของ Charm อะไรพวกนี้แรงขึ้นมากขึ้นอีก และจะทำให้พวก โปเกมอนที่เป็นโปเกมอนสาย beauty ทั้งหลาย ที่จะเป็นอ่ะอ่ะอันนี้จะพูดถึงโปเกมอน beauty ก่อนละกันนะ เพราะว่าในคลิปก่อนเนี่ย ตอนแรกยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แต่หลักๆก็คือโปเกมอนประเภทสวยงามทั้งหลายก็จะมีเมกาเดนซี่นะครับ ตัวของ Shiny เซอร์ไนท์ตัวของอ่าเซเนอัสหรืออะไรก็ตามที่เป็นโปเกมอนที่เราดูแล้วว่ามันสวยงามอ่ะที่ไม่ใช่เพศผู้แน่นอนอ่ะก็คือเป็นประเภทเพศเมียหรือว่ามันสวยนั่นแหละนะครับก็จะจัดอยู่ในโปเกมอนประเภทสวยงามนะครับก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการต้านทาน Charm หรือว่าทำให้ Charm เนี่ยติดแรงขึ้น skill Thorn หรือว่าหนามเนี่ยแรงขึ้นนะครับ cooldown เร็วขึ้นนะครับผมอ๋อก็จะเล่นกับพวกโปเกมอนประเภท beauty นั่นแหละนะครับอ่ะอันนี้นั่นเองเนาะถือว่าเป็นไอเทมพกพาที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยถ้าหากใครอยากจะเติมจริงๆถ้าอยากได้ทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธประจำตัวเนี่ยก็เติมไปเลยเก้าดอลลาร์หรือว่า แปดจุดเก้าเก้า แต่ถ้าอยากได้แค่ตัวอย่างเดียวนะครับก็จะเติมไปแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยอัพดวงอัพดาวเพิ่มขึ้นมาส่วนการอัพดาวจะพูดอีกครั้งหนึ่งละกันว่าจะเพิ่มอะไรบ้างการอัพดาวตอนแปดดาวนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยตายแล้วเกิดใหม่ได้นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับเวลาเขาตายแล้วเกิดใหม่นะครับอ่ะสับตรงนี้เนาะแล้วก็จะทำให้ตัวของ เอลาลูโดที่เขาเรียกออกมาเนี่ยตีแรงขึ้นอีกด้วยนะครับส่วนตัวละครที่เป็นตัวละครสิบสองดาวแล้วเนี่ยก็จะทำให้ skill ของเขาเนี่ยมันจะสร้างสถานะผิดปกติได้มากขึ้น damage แรงขึ้นนะครับผม control ศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิบสองดาวแล้วก็ stat พื้นฐานเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น damage reduction จาก พี วี พี หรือว่าโจมตีแรงขึ้นส่วนไอเทมต่างๆที่เราจะใช้งานนะฮะไอเทมพกพาถ้าหากว่าเราไม่มีนะครับอ่าอันนี้อาจจะพี่ไม่ต้องพูดถึงละกันเนาะเผื่อว่าใครที่อยากจะดูตัวของข้อมูลการสวมใส่ตัวละครเนี่ยแนะนำว่ากดมาที่ Discord ของอ่าช่องของเรานะครับแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลในตัวของบิวของตัวละครละกันเนาะก็จะมีบอกหมดเลยตั้งแต่ rune ที่ใส่นะครับเป็น rune อะไรบ้างนะครับที่เราแนะนำให้ใส่ ไอเทมพกพาที่แนะนำให้ใส่จะเป็นอะไรบ้างนะครับผมหรืออย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับจะเป็นอะไรบ้างเนาะอันนี้ก็อัพไปแค่แบบดาวก็ยังไม่ได้อัพเลย Encryption Awakening อะไรคือมันยังไม่ได้อัพเลยแรงขนาดนี้ก็ลองคิดสภาพดูแล้วกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับนี่ก็คือมาขายเลยนะฮะฝากกันไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่มีนะครับแนะนำว่าให้เติมเอาไว้นะครับแล้วก็ทำไปเลยนะฮะแปดดาวสิบสองดาวทำไปเลยนะครับเก่งแน่นอนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันใครมีแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปใครยังไม่มีอยากเติมนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยละกันนะครับใครเติมไม่เป็นทักมานะครับถ้าจะเติม Pet Remake แล้วเติมไม่เป็นทักมานะครับเดี๋ยวพี่รับเติมให้ละกันเนาะในราคาที่ไม่ต้องแพงมากสักเท่าไหร่นะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน